เอาละผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะตอนนี้ฮะเราก็อยู่ในเกม Rollercoaster Tycoon นะฮะวันนี้เราจะมาดูสวนน้ำกันนะฮะซึ่งตอนนี้สวนน้ำของเราเนี่ย มีเงินอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เอ็ม ละนะก็คือ ยี่สิบสี่ ล้านซึ่งเราเก็บมาก็ไม่รู้จะไปทำอะไรเหมือนกันนะแล้วก็ผมก็ได้แต่เข้ามาเก็บเข้ามาเก็บเข้ามาเก็บแล้วไม่ได้ไม่ได้มีการมาอัปเกรดอัปเดตอะไรมันเลยนะเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า มันจะซื้ออะไรได้บ้างใน ยี่สิบเอ็ด ล้านเนี่ย แต่ว่าสวนน้ำนี่ผมว่า plan ไว้ค่อนข้างดีนะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ย เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผม plan ไว้ค่อนข้างดีเลยแหละ เก็บเงินก่อนฮะ <coughs> ยี่สิบเอ็ด ล้านสร้างอ่า roller coaster ได้หรือยังว่า เดี๋ยวดูหน่อยสิ อ่า custom roller coaster สร้างยังไม่ได้เลยฮะ สร้างยังไม่ได้สักอันเดียว หรืออาจจะได้ไม่ได้ยี่สิบห้าล้านดุน ไม่เป็นไรฮะเราก็มาว่ากันที่อันอื่นแล้วกัน เดี๋ยวมาดูกันที่ restaurant ฮะ สิบหกล้านโอ้ถ้าสร้างกันเดียวนี่ก็คือจบคลิปเลยนะ ไม่ต้องทำอะไรกันต่อแล้วสิบหกล้านสองอันเลยครับ โอ้มันก็แพงเกินไปนะ นี่ไงสี่ล้านนี่จัดไปเลยฮะ สร้างไปเลยยังไม่สร้างละ สร้างตรงไหนดีอะ ตรงนี้เลยดีกว่า ใหญ่ๆเนี่ย วางมาลงไป บึ้ม มันคืออะไรอ่ะอ๋อมีคน เหมือนคล้ายๆม้าหมุนแต่นี้เป็นเรือหมุนรอบๆอืม แล้วก็พูพูอันนี้สระว่ายน้ำมาสิบล้านเลยไหม สิบล้านเลยดิรออะไรล่ะ มา โอ้อันนี้อันนี้เหมือนเป็นแบบ ด่านด่านด่านเป็นเล่นแบบมินิเกมอะไรอย่างนี้นะ ผ่านด่าน เออ แจ่มแจ่ม ตั้งข้างกันเลยไหม ใหญ่ๆเนี่ยข้างกันเลย ตรงนี้ดีกว่า ตั้งได้ไหม ตั้งไม่ได้หรอก ตั้งไม่ได้ตั้งไม่ได้ ตรงนี้ดีกว่า ปึ้งไป มีอะไรลดมีอะไรเพิ่มไหมยังฮะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหูสิบล้านนะไปแล้วนะยี่สิบล้านแป๊บเดียว โหแต่ แต่แบบอันหลักของเราเนี่ยร้อยล้านเนี่ย ใช้ไม่หมดเลยเพราะว่า เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ให้ใช้ไง สี่ล้านอะไรวะเนี่ย ดูพินโชว์ดูดูพินโชว์ อ๋อไอไอเขาเรียกอะไรอะ แมวน้ำไม่ใช่แมวน้ำไอเนี่ย ตัวอะไรวะ โลมาโอ้ สไลเดอร์ สี่ล้าน โอ้จะหมดแล้วอ่ะ แป๊บเดียว สี่ล้าน มีแต่สี่ล้าน เอาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมาดู service service สิบล้านนี่ lifeguard อ่า collect collector อันนี้ห้าล้านคืออะไรครับ ลองสร้างดูไหม เราจะลองสร้างดูไหม ห้าล้านเนี่ยมันคืออะไร ผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะ มาเรามาลองสร้างกันดูแล้วกัน เอ๊ะ อืม มันจะครอบคลุม ครอบคลุมเพื่ออะไร มันมีประโยชน์อะไร ผมเอามันมาครอบคลุมแบบ ตรงนั้นหน้าแถวนี้ดีกว่า เครื่องเล่นเยอะๆ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมดูก่อนว่ามันมันมันใช้งานอะไรได้เนี่ย มันก็ไม่ได้บอก อ๋อ ขายอุปกรณ์เล่นน้ำ อืม ผมรู้แล้ว ผมต้องเอาไปตั้งตรงที่ อ่า มีเขาเรียกอะไร มี มีเครื่องเล่นที่ที่ ที่เล่นที่แบบต้องต้องเปียกอะ มีเครื่องเล่นที่ต้องลงน้ำเยอะๆ ผมต้องไปตั้งในที่แบบนั้น มันถึงจะเหมาะสม ถูกไหม ผมพูดถูกไหม คงต้องถูกแหละ ผมอยากตั้งมันตรงนี้ เดี๋ยวผมลบถนนตรงนี้ออก ลบถนนอยู่ไหนวะ นี่ไง ลบถนน แล้วผมจะเอามาตั้งตรงนี้ฮะ service มา มา นี่เป็นไง โอ้ ฉลาดนี่หว่า เออ ตรงนี้เลย เครื่องเล่นน้ำเยอะสุดแล้ว ปึ้งไป อ้าว ไม่มีทางเข้า โอ้ ยังไงล่ะเนี่ย อ่ะ <laughs> แล้วคนจะเข้ามายังไง โอ้ ตายแล้ว ลืมคิดตรงนี้เลยฮะ ผมต้องขยับไอ้พวกนี้มาอีก เราลบถนน ลบถนนได้ไหม อุ้ย อุ้ย ถูกตัดหมดเลยฮะ อุ้ย ดูดิ ข้างหลัง ข้างหลังโดนตัด ตัดทางหมดเลยอ่ะ เออ เราต้องทำทางอ้อมแล้ว โอ้ แค่นี้พวกมึงเดินไปไม่ได้เหรอ โง่อีกแล้ว นี่ เหยียบมานี้นิดนึง อ่า แล้วก็ถนนตรงนี้ เออ โห นี่เรานี่มันจีเนียสชัดๆ เรียบร้อยได้แล้ว โอ้โห เดี๋ยวมีอะไรให้อัปเกรด ผมอยากอัปเกรด Information อัปเกรดได้ไหม อัปเกรด ได้ สองแสน จัดไป นี่มันจะได้แรงเพิ่มอีกสิบ สิบแรง อู้เยอะเหมือนกันนะ สิบแรงตอนแรกมันถึงแค่ตรงนี้ เดี๋ยวดูมัน มันถึงตรงไหนละ ปึ้ง ถึงตรงนี้ อัพอีกไหมให้มัน ผมอยากให้มันครอบคลุมทั้งหมดเลยอ่ะ เออ ต้อง คงต้องอัพอีก เดี๋ยวอัพอย่างอื่นก่อนดีกว่า อัพ ไอ้ตรงนี้ที่ผมย้ายมา ผมอยากให้มันกว้างขึ้นกว่าเดิมอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไร ดูก่อน มันคืออะไรวะ มันคือทิกิทอส ทิกิทอส มันอยู่ในหมวดหมู่ไหนเนี่ย โอ้โห ไม่น่าจะเป็นต้นไม้ ทิกิทอส ใช่ไหม นี่ไง อัพมันอีก เพิ่มแรงแค่หนึ่งเองอะ แต่ก็อัพไปฮะ ตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณไหน โอ้โห ครอบคลุมแค่อันเดียว จากเดิมที่โดนไปสามอันตรงเนี้ย อัพอีก อัพอีก ทิกิทอช อีกแสนหนึ่ง แรงมาบวกสอง อัพไปอีกสองแสน แรงบวกมาอีกสอง อัพอีกสี่แสนอ่ะ แรงบวกมาอีกสอง โอ้โห ล้านหนึ่งนะเดี๋ยวนี้ใจเย็นเงินไม่พอ ถึงไหนละ โอ้ เออ ได้สองอันก็ยังดี เฮ้ย ถ้ามีล้านหนึ่งก็อัพมาน่าจะถึงนี่พอดีแหละ ไม่เป็นไรฮะ เอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้ก็ ไม่มี เอ้ย ความสนุกเพิ่มขึ้นนะ แต่ว่าไอ้นี่ ไอ้นี่ก็เท่าเดิมนะ อยู่ตัวไม่ไปไหน โอเค วันนี้เราก็มาผ่านเงินเล่นๆนะ ยี่สิบล้านก็หมดกันไป อันนี้คือเรียกคนเพิ่ม บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปี๊บบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รีเวนต์ ไม่เป็นไร ไม่เอา โอเค ก็วันนี้สวนน้ำพาเพลินของเราก็ เอาไว้แค่นี้กัน เดี๋ยวขอเก็บเงินอีก ผมว่าสวนน้ำนี่เรากำลังเริ่มต้นสร้างนะ เราต้องใช้เงินเยอะๆนิดหน่อยแหละ สักเที่ยวหน้าสักห้าสิบล้านดีกว่านะ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ทีนึงตอนที่มีห้าสิบล้านเลยกัน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ถ้าชอบนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับเพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ Channel เรานี้ต้องลาไปก่อนนะจ๊ะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบาย